สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน จัดส่งให้พรุ่งนี้นะจ๊ะ วันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะจ๊ะ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นเลย คลิปนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะคะ อ่า มีทั้งหมดด้วยกัน สิบ เซตเนาะ หนึ่งเซตจะมีไม้ทั้งหมด ห้า ต้นนะ ให้ราคาพิเศษนะคะ แบ่งปันกันเลี้ยงนะคะ ก็จะมีไม้ตัวติดสะกิดด่างบ้าง กัดสีบ้าง ก็คละคละไปให้นะคะ เอาไปเลี้ยง เอาไปซ้อมมือจ้ะ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการบอนสีเนาะ อ่า หนึ่งเซตจะมีทั้งหมด ห้า ชื่อ ห้า ชนิดเลย ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ สามารถดูแล้วก็เลือกได้นะ วันนี้ราคาพิเศษจะเอาไปที่เซตละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทางให้ด้วยนะจ๊ะ ถูกใจเซตไหนทักหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ราคาแบ่งปันกันเลยนะ เฉลี่ยเอานะ เซตต้นหนึ่งตกต้นเท่าไหร่ ส่งฟรีให้อีกต่างหากนะจ๊ะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ สิบ เซตเท่านั้นจ้า ก่อนที่จะไปดูบอนสีฝากเบอร์ไว้ก่อน ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นี่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ ใครเป็นเพื่อนในเฟซทักสั่งทางเฟซได้ ใครมีไลน์อยู่แล้วทักสั่งทางไลน์ได้ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรมานะจ๊ะ โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด แจ้งเซตที่ต้องการนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางบอกแม่ค้าได้เลย แม่ค้าจะได้ทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้าพร้อมทั้งแจ้ง อ่าราคาและรอบส่งให้ชัดเจนนะคะ สำรองเซตในใจมาสักคนละหนึ่งเซตเด้อ เผื่อเซตที่เราต้องการอาจจะไปแล้วนะคะ จะได้มีเซตสำรองเอาไว้ด้วย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ย้อนกลับมาดูใหม่ภายหลังนะคะ สิบ เซต เท่านั้นนะคะ ก่อนจะไปดูบอนสีฝากด้วยจ้า ใบ อ่า ไม้ค้ำบอน ไม้ค้ำบอนก่อน ไม้ค้ำบอนนะคะ หนึ่งชุดแม่ค้าทำแบบล้อมลวดเส้นเดียวนะทำแบบล้อมลวดเส้นเดียวให้ หนึ่งชุดจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ก้านนะคะ ยี่สิบ ก้านก็เท่ากับ ยี่สิบ อัน ยี่สิบ อันเท่ากับ ยี่สิบ กระถาง ยี่สิบ ต้น หนึ่งก้าน หนึ่งต้นใช้ หนึ่ง อันเท่านั้น แบบล้อมลวดเส้นเดียวไปเลยนะคะ บางต้นเราเลี้ยงไว้ต้นมันสูงนะคะ ต้นมันสูง เวลาฝนตกอ่ะ อ่า เม็ดฝนหนักๆมันกระทบใบ ใบมันหักนะคะ เสียดายนะคะ เพราะฉะนั้นเอา อ่า ไม้ค้ำบอนแบบล้อมตัวนี้เนาะไปล้อมเขาไว้ช่วยประคองก้านเขาไว้นะคะ เวลาโดนน้ำฝนเขาก็จะไม่หักเนาะ อ่า เวลาเม็ดฝนบางทีเม็ดมันใหญ่ช่วงนี้เป็นเข้าหน้าฝนน่ะนะไม่รู้จะพูดไงอธิบายไม่ถูกวันนี้ลิ้นพันกันนะคะก็คือเอาไปใช้เถอะดีลูกค้ามีติดไว้ใช้ดีกว่าไม่มีหนึ่งชุดนะคะมีทั้งหมดยี่สิบอันแล้วก็แถมชุดยาบำรุง สำหรับบอนสีนอกตู้ด้วยนะคะจะมีกันเชื้อราให้นะจ๊ะตวงหนึ่งช้อนอันนี้เล็กๆเลยนะคะต่อน้ำห้าลิตรหนึ่งซองที่ให้ไปใช้ได้นานเติบอยู่นะคะสตาร์เกิลจีกำจัดเพลี้ยและแมลงนี่ก็ใช้ได้นานจะใช้ทีละนิดละหน่อยอย่าไปใส่ปุ๋ยเยอะลูกค้าบางท่านบอกว่าไม้เจริญเติบโตงอกงามดีจังใช้ปุ๋ยอะไรปุ๋ยแทบไม่ได้ใช้ลูกค้าปัจจัยสำคัญเลยก็คือดินวัสดุที่ปลูกใช้ใบก้ามปูเน้นใช้ใบก้ามปูไอใบมะขามไอปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะไม่ต้องใส่ นะคะไม่ต้องใส่ถ้าอยากใส่นิดนิดเดียวพอบางๆพอนะคะอ่ะแล้วก็ให้เป็นออสโมโคสนะคะปุ๋ยเม็ดชนิดดูดซึมนะคะให้ไปด้วยนะคะอันนี้ในหนึ่งชุดนี่หนึ่งชุดหนึ่งชุดจะมีเท่านี้เลยประมาณนี้เลยสองร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางให้นะคะนี่สองร้อยบาทชุดนี้ส่งฟรีมีปลายทางให้นะคะสนใจสอบถามได้งานแฮนด์เมดทำมือนะคะยังไงสั่งกันไว้ล่วงหน้านะคะบางครั้งของมันหมดมันไม่มีนะคะช่วงนี้มีของสั่งกันไว้ได้เลยพร้อมส่งให้ แล้วก็ฝากใบก้ามปูด้วยนะคะหนึ่งกล่องบรรจุห้ากิโลโอนจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทปลายทางอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทปลายทางรับสิบกิโลจะอยู่ที่สามร้อยบาทแพ็คเป็นกล่องให้แบบนี้นะคะข้างในบรรจุถุงละหนึ่งกิโลทั้งหมดห้าถุงใบผุดำธรรมชาติมากเนี่ยที่เห็นอันนี้คือหนึ่งกิโล อันนี้หนึ่งกิโลเนี่ยมีทั้งหมดห้าถุงนะคะพร้อมใช้งานนะจ๊ะง่ายต่อการเก็บต่อการรักษาใช้เมื่อไหร่ก็กรีดแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยถ้ายังไม่ใช้ก็เก็บมันไว้ในถุงแบบนี้แหละป้องกันสัตว์เลี้ยงของเราไปคุ้ยเขี่ยนะคะดินจะได้ไม่กระจัดกระจายเกลื่อนเต็มบ้านใช้เมื่อไหร่ก็ไปกรีดใช้ได้เลยผุดำธรรมชาติแบบนี้นะจ๊ะราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ กายศาสตร์กายศาสตร์นี่ใครที่รอขนมอยู่กายศาสตร์นะอันนี้ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะคะเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าจะเริ่มเปิดเตาแล้วนะคะกวนกายศาสตร์ปีที่แล้วใครลองชิมของแม่ค้าถ้าอร่อยปีนี้มาซื้อซ้ำได้ซื้อฝากคนที่เรารักได้อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหาทักมาเลยโอนปุ๊บแม่ค้าจัดส่งให้ตามที่ลูกค้าแจ้งเลยอยากจะให้เขียนโน้ตเขียนอะไรบอกได้เดี๋ยวแพ็คให้อย่างดีส่งให้คนที่บ้านทานสูตรของแม่ค้าหวานน้อยนะคะอร่อยนุ่มไม่แข็งไม่ติดฟันนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เริ่มเปิดเตาแล้วจะเอามา present ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะพร้อมทั้งแจ้งราคาให้ชัดเจนนะแต่ถ้าใครเคยชิมแล้วเมื่อปีที่แล้วนะติดใจนะจ๊ะติดใจกันเป็นแถวนะจ๊ะฝรั่งชิมยังบอก very good นะจ๊ะกินกับกาแฟดำยามเช้าเนาะอ่ะ ยั่วๆไว้ก่อน ทิ้งบอมไว้ก่อน <laughs> ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยนะ ไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไร เอาไว้ดูไว้อัปเดตหน้าไม้กัน เอาไว้สั่งไม้ค้ำบอนได้ สั่งใบก้ามปูได้ หรือจะสั่งขนมกระยาศาสตร์ก็ได้ กดติดตามเอาไว้รอได้เลยนะคะ มาดูกันเซตที่หนึ่งจ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทาง เอาไปเลี้ยง เอาไปซ้อมมือลูกค้ารับไปแล้วรบกวนช่วยเปลี่ยนกระถางให้เจ้าบอนสีด้วย ขึ้นกระถางสักหกนิ้วก็ได้นะคะ เพราะว่ารากมันทะลุทะลวงกระถางแล้ว เดี๋ยวจะว่าเอามาจากแม่ค้าแล้วไม่โตสักที ถามว่าคุณพี่เปลี่ยนกระถางหรือยังคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนก็อยู่กระถางเดิมนั่นแหละ รากมันทะลุแล้วอะค่ะลูกค้า มันก็จะไม่เจอสารอาหารไม่เจอดินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไปขึ้น เนี่ยรากมาแล้ว เอาไปขึ้นกระถางหกก็ได้นะคะ อย่าไปขึ้นใหญ่เกินไป บางทีถ้าขึ้นใหญ่ ดินที่ปลูกก็ต้องสำคัญด้วยต้องดูดความชื้น เก็บความชื้นได้ดีนะคะ เพราะบางทีกระถางใหญ่ใช่ไหม สมมุติกระถางสูงเท่านี้ เนี่ยกระถางบ่อเท่านี้เลย เอาเอาไม้อันนี้ไปขึ้น มันก็จะอยู่แค่เนี้ยลูกค้า และข้างล่างเนี่ยพื้นที่มันเหลือว่างมากเลย เราต้องรดน้ำทุกวันนะ หรือใส่น้ำให้มันแบบว่าเกือบเกือบครึ่ง ครึ่งกระถางเลย เอาน้ำหล่อไว้เพื่อให้เขาดูดซึมขึ้นมาเลี้ยง เลี้ยงรากข้างบนได้ เพราะเวลาเลี้ยงใหม่ๆแรกๆอ่ะ พอเปลี่ยนกระถางปุ๊บอ่ะ รากมันยังไม่แผ่ออกไปลูกค้า รากมันยังไม่ลงข้างล่างนะ เดี๋ยวไม้มันจะไม่โตเอานะคะ ค่อยๆ up size ไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ เซตที่หนึ่ง เซตที่หนึ่งนะคะ ต้นแรกประกอบด้วย เพชรบ้านปทุมนะคะ หนึ่งต้น อันนี้เทพอักษราจ้ะ หนึ่งต้น มัคควานลังสรรค์นะคะ หนึ่งต้นจ้ะ องค์หญิงทอฝัน หนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นนกสดายุตับรามเกียรติ์นะ อีกหนึ่งต้นนะคะ ห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทาง เอาไปซ้อมมือนะลูกค้า ลูกค้าใหม่ หรือว่าผู้ที่เริ่มเข้าวงการบอนสีรับเซตพวกนี้ไปลองเลี้ยงไปฝึกเลี้ยงได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราฉุกเฉินเราไม่มีเวลาดูแลเขา ถ้าเขาเสียชีวิตไปเรายังไม่รู้สึกเสียดาย เอาไปฝึกไว้ก่อน ช่วงนี้ฉันว่างฉันลองเลี้ยงอากาศดี ฉันลองเลี้ยงซีบอนสีมันจะไปยากสักแค่ไหนเชียว ใช่ไหมนะคะ เอาไปลองได้เลย ต่อมาเซตที่สองนะคะ ก็จะมีเป็นปิ่นมงคลจ้ะ ปิ่นมงคลใบไผ่ด่างแบบนี้นะคะ หนึ่งต้น อันนี้เป็นแก้วกันดาเป็นตัวแผลง ปกติหน้าชมพู เอ่อ ถ้าหน้าปกติเขาจะเป็นหน้าชมพู อันนี้ เอ่อ ออกหน้าเขียวเป็นตัวแผลงแต่ว่าติดด่างนะ ใบกลมๆน่ารักเชียว เอาไปหนึ่งต้น เงินแสนนะคะ หนึ่งต้นจ้ะ อันนี้เป็นหลวงตาเมืองนะ หลวงตาเมืองติดด่างมาแล้วด้วย ใบ ใบนี้หลุด ใบล่าสุดหลุดนะคะ แต่ก็มีเชื้อด่างอยู่แล้วลูกค้าไป up size กระถาง สภาพดินฟ้าอากาศเป็นสิ่งสำคัญนะคะ บางทีอยู่กับแม่ค้ามันไม่ด่าง ไปอยู่กับลูกค้าอาจจะด่างก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นคุณหญิงนะคะ คุณหญิง คุณหญิง โตขึ้นสวยก็คือเจ้าสาวนั่นแหละ แต่เขายังไม่ป้าย ใบเขาจะสะโพกกว้างเป็นลายไทยเลย ใบเขาจะเป็น curve สวยกว่านี้นะคะ คุณหญิงนะ ให้ไปด้วยหนึ่งต้นนะจ๊ะ ห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองจ้ะ ถูกใจเซตไหนทักหาแม่ค้าได้เลยนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทางให้จ้า ถัดมาเซตที่สามมีไกรทองประเสริฐจ้าหนึ่งต้น ศิลาเพชรแผลงหนึ่งต้น อันนี้มณีพันแสงนะคะหนึ่งต้นสะกิดด่างมาแล้วแบบนี้ อันนี้มณีล้อมเพชรจ้าเอาไปเปิดด่างมาแล้วหนึ่งต้น แล้วก็ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นอมรนะคะ อมรรัตนโกสินทร์สะกิดด่างนะคะสะกิดด่างมาแบบนี้นะจ๊ะห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามจ้ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางให้ ต่อมาเซตที่สี่นะคะ ก็จะมีเป็นบอนกาบนะคะ อันนี้เทพดาราหนึ่งต้น อันนี้มณีพันแสงนะคะหนึ่งต้น โตขึ้นกัดสีสวยนะจ๊ะ เหมือนพวกเพชรเจ็ดสีนะแต่ว่าขอบใบเขาจะเป็นสีชมพู เม็ดเขาก็จะกัดเป็นเม็ดสีชมพูนะคะ ตรงไหนด่างเขาก็จะด่าง ตรงไหนยังไม่ด่างกัดลายกัดสีสวยมาก มณีพันแสงนะคะ เนี่ยเหลือบๆสะกิดสะกิดแบบนี้หนึ่งต้น อันนี้มีชื่อว่าภูหินล่องกล้านะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะมีเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะมีเป็นคุณหญิงจ้ะอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดเอ้ยห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่ค่ะ ถูกใจเซตไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ อ่ะต่อมาเซตที่ห้า เซตที่ห้ามีชายชลหนึ่งต้นนะคะชายชลให้หนึ่งต้น อันนี้เป็นปราสาททองแผลงนะคะหนึ่งต้น อันนี้มณีพันแสงค่ะหนึ่งต้น มณีล้อมเพชรตัวแผลงหนึ่งต้นด่างแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเทพอักษรานะคะหนึ่งต้นห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าค่ะ ต่อมาเซตที่หกนะคะ จะมีเป็นเงินแสนหนึ่งต้น อันนี้เป็นอุสามณีค่ะหนึ่งต้นนะ เอ่อรวยล้นฟ้าหนึ่งต้น มณีล้อมเพชรจ้ะหนึ่งต้นนะคะ เปิดด่างมาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น ดาราจักรวาลอีกหนึ่งต้นนะคะห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกจ้ะ ต่อมานะคะเซตที่เจ็ด เซตที่เจ็ดเป็นคุณหญิงค่ะหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นทิพวรีหรือจะดาราดีนะมีเชื้อนะคะ เอาไปเลี้ยงดูต่อลูกค้าเอาไปเลี้ยงดูอนาคต ใบล่างๆติดด่างหมด ใบบนๆหลุดหมดนะคะ เอาไปเลี้ยงดูอนาคตไป up size เอาได้เลย ให้ไปด้วยหนึ่งต้น อันนี้กาบ ป้าย ลืมชื่อนะนึกไม่ออกไม่ทราบชื่อแต่เขาป้ายแบบนี้ให้ไปหนึ่งต้น แล้วก็วิษณุกรรมประสิทธิ์หนึ่งต้นนะคะ อันนี้หนุมานครองเมืองอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดจ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทลูกค้า คุ้มมากๆ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ต่อมาเซตที่แปดนะคะ มีเป็นกำเนิดทรัพย์หนึ่งต้น อันนี้เป็น เอ่อ เทเวศนฤมิตเป็นตัวแผลง นะคะ ทรงใบเขาจะเชิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก้านดำใบแผลงแดงออกมาแบบนี้เลย ฟอร์มมันสวยให้ไปหนึ่งต้นนะคะ มณีล้อมเพชรจ้ะ อันนี้หน้าปกติ อันนี้มณีล้อมเพชร อันนี้ตัวแผลงสะกิดด่างมาแล้วทั้งหมด อันนี้เก้าทับนะคะ ใบแรกด่างสวยเชียร์ ใบหลังๆนี้เขินอายยังไม่มานะคะ เอาไปเลี้ยงดูหน้าตาดูอนาคตได้เลย ห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดจ้ะ ต่อมาเซตที่เก้านะคะ ให้เป็นทศกัณฐ์เริ่มกัดลายมาแล้วหนึ่งต้น เอ่อ อันนี้เดือนมกราคมค่ะ หนึ่งต้น อันนี้เดือนธันวาคมเนี่ย หัวปี อันนี้หัวปี อันนี้ท้ายปี ท้ายปีธันวาคมนะคะ มณีพันแสงค่ะ หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อมรรัตนโกสินทร์นะคะ อีกหนึ่งต้น ห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้า รากทะลุทะลวงมาก ลูกค้าไป up size ไป up size หน่อย เขาจะโตขึ้นเยอะเลย พอรากมันกินดินใหม่ได้สารอาหารใหม่ มันก็ส่ง ส่งอาหารขึ้นมายันลำต้นก้านและใบ มันจะทำให้โตขึ้นใบใหญ่ขึ้น แตกหน่อแตกอะไรขึ้นมามากขึ้นนะคะ ต่อมาเซตที่สิบ เซตสุดท้ายนะคะ มีเป็นองค์หญิงทอฝันหนึ่งต้น อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ อะไรแผลงสักอย่างหนึ่งอะมันด่าง หลอดใหม่ก็ด่างนะแม่ค้าจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเขียนว่าไม่ทราบชื่อแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นเรือนเรือนหลวง เรือนหลวงนะคะ โตขึ้นกัดสีชมพูเต็มใบนะคะ สีจะไม่มีเขียวแบบนี้เลย เรือนหลวงนะคะ หนึ่งต้น อันนี้ภูหินล่องกล้าจ้ะ ติดด่างแบบนี้หนึ่งต้นนะ แล้วก็ให้รัตนสินไปด้วยอีกหนึ่งต้น ป้ายมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ ห้าต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทางให้นะจ๊ะ สนใจอันไหนทักหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จ้า ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยนะ ไว้มาอัปเดต ไว้ดูหน้าไม้ ไว้ดูบอนสีกันนะคะ เช่นเคย มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ